สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเที่ยวบ้านบอนเนาะ เส้นทางก็สิไปทางบ้านนาปอดนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮาติดตามไปกันเลยพี่น้อง เส้นทางพี่น้องเอ้ย อยากลำบากนี่เด้อพี่น้องเอ้ย มากัน ที่บังเอิญเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ทางก็ยากๆ แน่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางสิไปบ้านบอน เอาพี่น้อง หลังจากเฮาสิไปบ้านบอนเนาะ ผ่านมาต้นเผิ้ง บังเอิญผู้ข้าก็เลยมาเห็นสะพานนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้เห็นจักเทื่อดอกพี่น้อง สะพาน เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่า ย่างข้ามเบิ่งว่าสะพานนี้สิเป็นข้ามห้วยเนาะพี่น้อง สะพานข้ามห้วย แต่ว่าย่างมาเนี่ยก็สิตื่นๆ อยู่ได้พี่น้อง แบบบ่ค่อยได้ย่างข้ามสะพานแบบนั้นแบบนี้นะพี่น้อง แบบว่าย่างมาแล้วมันอยากคล้ายๆ มันอยากโยนๆ นะพี่น้อง สะพานนี่ แบบโยนๆ ติง สิติงๆ จักหน่อยโยนๆ แบบตื่นเต้นแนวใดแนวหนึ่งนะพี่น้อง สะพาน นี่ก็สะพานบ่ฮู้คือกันว่าทางเส้นนี้สิไปทางบ้านใดเนาะพี่น้อง เพราะผู้ข้าก็บ่เคยไปจักเทื่อ หากะมาครั้งแรก มื้อแรกเนาะ ว่าสิไปเที่ยวบ้านบอนนะพี่น้อง ว่าสิไปเยี่ยมหลานชาย ไปเอาเมียอยู่บ้านบอน ก็บังเอิญก็เลยแนมมาเห็นสะพานทางสิไปบ้านนาปอดเนาะ เห็นสะพานก็เลยแวะมาข้ามเบิ่ง ไต่เบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใด หลังจากเฮาไต่มาแล้วก็ มันก็สิโยนๆ พี่น้องเอ้ย สิติงๆ โยนๆ จักหน่อยก็ตื่นเต้นไปแบบใดแบบหนึ่งพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง สะพาน ໄປພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງຕໍ່ໄປບ້ານບອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕີງຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາຍສະລິງ ເປັນໝາກໃຫຍ່ເລີຍ. ທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼັງຈາກເຮົາກາຍມາບ້ານນາປອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເຂົ້າແລ່ນເຂົ້າທາງບ້ານບອນນະພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້ານ້ຳຊ້ຳປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ອຸດົມສົມບູນ. ເພາະວ່າທາງເຂົ້າມາທາງ ຊິໄປທາງບ້ານບອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິເປັນແບບຄ້າຍໆແບບວ່າ ມັນຈະຕິດພູພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນບ້ານແຖວນີ້ ຢາກຢູ່ຕາມພູ ຕິດພູນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍຊິອຸດົມສົມບູນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າທຳມະຊາດກໍງາມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າໃຜໄດ້ມາທ່ຽວບ້ານບອນກໍມີໂອກາດກໍມາທ່ຽວເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ຂ້າມາທ່ຽວກໍບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດດີພີ່ນ້ອງ ຊິເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິເດີນທາງຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ດົນດອກພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດບ້ານບອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮອດເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານບອນ. ນີ້ກໍຊິແມ່ນວັດບ້ານບອນເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ້ານ ວັດບ້ານບອນ.
ນີ້ກໍຮອດບ້ານຫຼານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ໄກດອກ ກັບຢູ່ໃນຂົວນີ້ ກໍຢູ່ໃນໃກ້ໆນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ກໍວ່າລໍຖ້າເພິ່ນຢູ່.